เมนูนี้นะคะ หนูชอบแล้วหนูก็ทำกินบ่อยที่สุดเลยค่ะ ได้แล้วค่ะ อร่อยมากเลย
อิ่มท้องกับน้องริสา
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อิ่มท้องกับน้องริสากลับมาอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะ หนูจะมาทำอาหารค่ะ บอกเลยนะคะว่าใครที่ชอบพาสต้าเนี่ยต้องลองทำตามเลยค่ะ เพราะว่าเมนูนี้นะคะ หนูชอบแล้วหนูก็ทำกินบ่อยที่สุดเลยค่ะ มันคือพาสต้ากุ้งนะเดี๋ยวเรามาลองดูวัตถุดิบกันค่ะสำหรับพาสต้านะคะ ที่วันนี้จะทำเนี่ยก็จะมี herb 3 อย่างนะคะ ที่มาจากต่างประเทศค่ะออริกาโนจะช่วยในเรื่องของปอดทำให้ปอดทำงานดีขึ้นค่ะ ต่อมาเป็นใบไทม์นะคะ ก็จะช่วยลดการอักเสบในทางเดินอาหารค่ะ สุดท้ายนะคะก็คือโรสแมรี่จะไม่ทำให้ท้องอืดแล้วก็ช่วยในระบบการย่อยอาหารด้วยค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็จะมีเป็นเส้นพาสต้าค่ะ แล้วก็จะมีเป็นกุ้ง แล้วก็มีกระเทียมหอมใหญ่ เกลือพริกไทย แล้วก็สุดท้ายค่ะจะเป็นวิปปิ้งครีมค่ะ ก็ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากการหั่นหัวหอม แล้วก็หั่นกระเทียมค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาหั่นหัวหอมให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะคะ ใส่ตามความชอบได้เลยค่ะเอาจริงๆ หนูทำอาหารน่ะ หนูไม่มีปริมาณที่ตายตัว เพราะงั้นก็ ชอบอันไหนเยอะก็ใส่อันนั้นเยอะค่ะ ก็ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็มาหั่นกระเทียมค่ะ กระเทียมก็ใช้ตามชอบเลยนะคะ ถ้าชอบกระเทียมเยอะก็ใส่กระเทียมเยอะค่ะ หั่นให้เหมือนกับหั่นหอมใหญ่เลยค่ะ ก็กระเทียมก็สับให้มันละเอียดเลย โอเคค่ะ เราหั่นกระเทียมเสร็จแล้ว เดี๋ยวสุดท้ายเราก็จะมาหั่นกุ้งให้เป็นชิ้นเล็กๆเลยค่ะ นี่ เป็นกุ้งอะไรก็ได้ แล้วก็หนูจะหั่น3ท่อน เพราะว่าปกติเวลาหนูกินนะหนูไม่ชอบให้กุ้งมันแบบมันใหญ่ หนูก็เลยจะหั่นเป็น3ท่อน หรือไม่มันก็มีบางครั้งที่แบบไม่ต้องหั่นเลยใส่ลงไปทั้งตัวอย่างเงี้ยค่ะ ก็มันก็ไม่เหมือนกัน ก็แล้วแต่คนชอบ หนูอะส่วนตัวหนูชอบแบบหั่นมากกว่า โอเคเราหั่นกุ้งเสร็จแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวเราเอาไปผัดข้างหลังกัน เรามาเริ่มจากการต้มเส้นอันดับแรกเลยค่ะ ก็เดี๋ยวอันนี้ก็คือหม้อที่ใส่น้ำไว้แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราเปิดไฟต้มน้ำให้เดือดก่อนเลยค่ะ ก็ระหว่างที่ต้มน้ำก็ใส่เกลือกับน้ำมันมะกอกลงไปแค่นิดนึงพอนะคะ ใส่เกลือเข้าไปเพื่อที่จะได้ให้น้ำมันแบบมันต้มมันเดือดเร็วขึ้นค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันเข้าไปเพื่อที่ให้เวลาต้มเส้นลงไปเนี่ยเส้นไม่ติดกันนะคะ หรือถ้าใครไม่มีน้ำมันมะกอกก็สามารถใช้น้ำมันอื่นที่ใช้ทำอาหารได้เลยค่ะ ก็ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาจะต้มเส้นสปาเกตตี้ค่ะ ก็เดี๋ยวเราเอาเส้นใส่ค่ะ ก็เดี๋ยวเราใช้เวลาต้มเส้นกันประมาณ7นาทีนะคะ ก็เดี๋ยวอีก7นาทีมาเจอกันตอนเส้นสุกนะคะ ก็เดี๋ยวระหว่างรอเส้นสุกก็เดี๋ยวเรามาทำตัวซอสสปาเกตตี้กันรอค่ะ เริ่มจาก ผัดกระเทียมกับหอมใหญ่ก่อนนะคะ เดี๋ยวลงกุ้งตามค่ะ ใส่น้ำมันมะกอกไม่ต้องเยอะค่ะ ใส่แค่นิดเดียวพอ ทำให้น้ำมันมะกอกมันเคลือบกระทะทั้งหมดนะคะ เวลาผัดมันจะได้ไม่ติดกระทะค่ะ โอเค หอมใหญ่ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราลงกระเทียมตามค่ะ นี่ ก็คือแค่ให้มันแบบว่าลงกระทะไปแป๊บหนึ่งแล้วก็ใส่กระเทียมตามไปเลยค่ะ ทีนี้กระเทียมกับหอมเริ่มสุกแล้วเดี๋ยวก็ใส่กุ้งค่ะ แล้วก็เดี๋ยวใช้ไฟเบาๆหน่อยค่ะ โอเค ผัดกุ้งเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเราผัดให้กุ้งสุกก่อนนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่วิปครีมลงไปค่ะ แล้วก็กุ้งที่ใช้นะคะ จะใช้แค่ตัวกุ้งจะไม่ใช้มันกุ้งค่ะ ผัดกุ้งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่เป็นวิปครีมค่ะ คนให้ตัววิปครีมค่ะมันเดือดก่อน ขั้นตอนนี้จะใช้ให้ไฟมันไม่ได้เบามาก เรียกว่าไฟระดับกลางค่ะ ให้วิปครีมมันไม่แตก แต่ว่าก็ให้วิปครีมมันมีความแบบร้อนๆอุ่นๆเดือดๆนิดนึงค่ะ ก็ตอนนี้เส้นสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเทน้ำออกเพื่อให้เส้นมันหยุดการสุกค่ะ เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเราก็จะใช้น้ำเปล่าล้างเส้นค่ะ ก็ล้างเส้นนะคะ เพื่อให้แบบมันหยุดร้อนให้มันหยุดการสุกด้วยค่ะ เส้นจะได้แบบว่าได้ตามที่เราอยากได้ เดี๋ยวหนูขอเติมวิปครีมก่อนนะคะ เพราะว่าตัวเส้นอะมันเยอะกว่าน้ำเพราะงั้นเราก็ต้องเติมซอสให้มันเพิ่มขึ้นค่ะ รอให้วิปครีมอะมันเดือดก่อนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะปรุงเกลือตามค่ะ แล้วก็ใส่พวก herb ที่เมื่อกี้บอก ก็เนี่ยค่ะเวลามันเดือดมันก็จะมีการเหมือนแบบว่าเริ่มมีฟองอากาศขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แบบนี้เดี๋ยวเราก็จะใส่เส้นแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะปรุงรสค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะผัดเส้นกับซอสเนี่ยให้มันเข้ากันก่อนค่ะ พอเราใส่เส้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาปรุงเกลือพริกไทยแล้วก็ herb ค่ะ ก็เริ่มเดี๋ยวจะใส่เกลือก่อนเลย พริกไทยค่ะ ก็พอใส่เกลือพริกไทยแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะคนๆมันก่อนค่ะ ให้มันเข้ากันก่อน ชึบ โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่เป็นโรสแมรี่ไทม์แล้วก็ออริกาโน่ค่ะ แล้วก็ออริกาโน่ค่ะ ก็สมุนไพรพวกนี้นะคะ นอกจากที่จะ ทำให้สุขภาพดีนะคะ มันเพิ่มกลิ่นหอมให้กับอาหารได้ด้วยค่ะ เพิ่มพวกรสชาติให้อาหารดีขึ้นด้วยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ทุกอย่างก็เข้าที่ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมสุดท้ายค่ะ ชึบ ได้แล้วค่ะ อร่อยมากเลย เดี๋ยวสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเราก็จะจัดใส่จานค่ะ เรามาจัดเส้นสปาเกตตี้นะคะ ใส่จานเลยค่ะ หอมมากเลยค่ะ โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาวางค่อยๆวางกุ้งกันค่ะ หนูชอบกินกุ้งมากๆเลยค่ะ หนูก็เลยแบบว่าจะใส่กุ้งเยอะๆเลยค่ะ ให้มันพูนๆเต็มจานเลย นี่ค่ะ ก็เสร็จแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวหนูจะโรยเป็นออริกาโน่ข้างบนให้มันมีความสวยงามเพิ่มนิดนึงนะคะ โอเค นี่ค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราออกไปชิมกันเลยค่ะ ก็ตอนนี้นะคะพาสต้ากุ้งเราก็เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าค่ะ กุ้งใหญ่กุ้งเยอะมากน่ากินมากเลยค่ะโอ้โห ก็ก่อนชิมแล้วก็คนนิดนึงนะคะ ให้ทุกอย่างมันเข้ากัน ชิบว้าว ก็เดี๋ยวเราชิมกันเลยค่ะ นี่ เส้น น่ากินมาก นี่เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะ รสชาตินะคะก็คือพอตอนกินเข้าไปเนี่ยมันจะได้กลิ่นของความแบบเป็นสมุนไพรขึ้นมาก่อนเลยค่ะ จะเป็นกลิ่นของออริกาโนแล้วก็ของโรสแมรี่ค่ะ จะมีความแบบมันๆเค็มๆของตัวซอสค่ะ ก็เป็นวิปครีมกับเกลือ แล้วเส้นก็ยังแบบว่า al dente กำลังดีเลยค่ะ กุ้งก็จะมีความแบบว่าเด้งๆนิดนึงค่ะ พอเป็นกุ้งสดใช่ไหมคะ มันก็จะได้ความหวานของกุ้งขึ้นมาด้วยค่ะ ก็หนูก็ทำเสร็จแล้วนะคะพาสต้ากุ้งค่ะ ถ้าใครอยากทำตามนะคะก็สามารถทำตามได้เลยค่ะ วิธีทำไม่ยากนะคะ วัตถุดิบทั้งหมดก็สามารถหาซื้อได้ง่าย ๆเลยค่ะ ก็ถ้าใครชอบการทำอาหารของหนูนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ คลิปวิดีโอนี้ด้วยแล้วก็อย่าลืมนะคะ ไปกดติดตามช่อง Health Daily ด้วยนะคะ ก็จะมีเคล็ดลับสุขภาพให้พี่ๆได้อัปเดตกันด้วยค่ะ อันนี้นะคะสำคัญมากเลยค่ะ ยังมีอิ่มท้องกับน้องริสาให้รับชมด้วยค่ะ ครั้งหน้านะคะ จะเป็นเมนูอะไรก็รอติดตามได้เลยค่ะ แล้วก็อยากให้หนูทำเมนูไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ให้ได้เลยค่ะ ก็วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย หนูขอตัวไปกินต่อก่อนนะคะ
แม่ ไป ไปสิ